สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ บุกถึงถิ่นจินถึงสี่ หมากฮอสขั้นเทพถือว่าเป็นเจ้าถิ่นนะครับ ผู้จัดการสาวขอเล่นกับหมากฮอสขั้นเทพนะครับกระดานที่หนึ่ง ผู้จัดการสาว อยากประลองฝีมืออีกครั้งนะครับ ก็มาหลายครั้งแล้ว แต่คราวนี้ เธอได้โชว์ฝีมืออย่างสุดเยี่ยมนะครับ มาชม ว่าบุกถึงถิ่นจินถึงสี่เป็นกระดานไหนครับ เราชมครับ กระดานที่หนึ่ง นะครับ ออกหมากได้สวยครับ เดินได้สวย นะครับ แลกกินสองไว้ก่อนนะครับ นี่ว่า ทำลายฐานคู่ต่อสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ ยังให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ กระดานนี้จะจบอย่างไร ชมต่อไปนะครับ รับรองว่าผู้จัดการสาวท่านนี้ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ฝีมือเธอก็ เยี่ยมขึ้นเรื่อยๆนะครับ มาครั้งแรกก็ไม่เท่าไหร่นะครับ มาครั้งที่สองที่สามก็ สุดยอดขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนเกมวันนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ นะครับ ครับ วันนี้คู่ต่อสู้จะไปยังไงนะครับ หมากฮอสขั้นเทพนะครับ เป็นเจ้าถิ่น เพราะโปรแกรมนี้คือโปรแกรมหมากฮอสขั้นเทพ หมากฮอสขั้นเทพตัดสินใจกินไวเกินไปนะครับ สุดท้ายก็ถูกฆ่าฮอสก่อน เนี่ยครับถูกฆ่าฮอสแล้ว ที่เหลืออยู่จะได้เข้าฮอสไหมเนี่ย ต้องให้กินฟรีเส้นไปอีกหนึ่งตัว ยังจะถูกเส้นอีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับ อืม ถูกเส้นอีกครับ กับความ โหดร้ายเหมือนกันนะกับผู้จัดการสาวนะครับคือก็เล่นธรรมดานะครับ นี่นะครับอย่ามาอ่อนให้เห็น นี่เดี๋ยวเสียงนะครับนั่นโดนแล้วอีกครับ สวยงามมากนะครับ ให้กินสอง แล้วก็กินคืนสองจบเลยนะครับกระดานนี้นะครับผู้จัดการสาว ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ครับ มาชมกระดานที่สอง สุดยอดนะครับกระดานที่หนึ่งที่ผ่านมา จะเป็นอย่างไรครับกระดานที่สอง กระดานนี้นะครับ อย่ากระพริบตานะครับ กระดานนี้มี ไคลแม็กซ์หรือว่ามี พิเศษให้เห็นด้วยนะครับ ดูรูป รูปเกมก็ธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ แต่จะมีอะไรให้ได้ชมอยู่แล้วนะครับ ครับชมไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่ชมมาถึงเวลานี้นะครับ ผู้จัดการสาวก็จะเข้าฮอต กับกำลังจะเข้าฮอตนะครับ เข้าฮอต ไปแล้วนะครับ อืม กันเทพมาถึงตอนนี้ก็ดิ้นไม่ได้แล้วครับต้อง จำเป็นต้องออก มายี่ห้าโดนแล้วครับ โดนแลกกิน กินหนึ่ง กินสอง สาม สี่นะครับ ชมอีกครั้งครับ แลกกันนี้ครับ นะครับ ครับกินสี่เลยครับสุดยอดจริงๆนะครับบุกถึงถิ่นกินถึงสี่ก็ชนะไปเลยกระดานนี้นะครับ ขึ้นนำสองศูนย์ มาสู่กระดานที่สาม โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ กินถึงสี่นานๆทีจะเจอครั้งหนึ่งที่สามารถกินหมากฮอสขั้นเทพได้นะครับ เป็นโปรแกรมหมากฮอสขั้นเทพนะครับเป็นซึ่งก็มีทั้งโปรแกรมที่หนักหนาสากัน และโปรแกรมที่ สู้ได้นะครับ เพื่อให้กำลังใจผู้เล่น กระดานที่สามนี่เป็นอย่างไรนะครับ อืม โอ้ นะครับ กระดานที่สามนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ ดูอย่ากระพริบตาครับ อืม น่านะครับ แลกแล้วครับ แลกให้เข้า แล้วก็ฮอตจิน จินก็ถูกกินสามคืน เรียบร้อยนะครับ สนั่นหวั่นไหวเลย แล้วก็กินฟรีอีกเป็นตัวที่สี่นะ กินฟรี เออ กินฟรีแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ กระดานนี้ ผู้จัดการสาวขึ้นนำ สามศูนย์ ครับ มาชมกระดานที่สี่กระดานสุดท้าย โอ้โห เธอจะไม่ให้แต้ม หมากฮอสขั้นเทพเลยสักแต้มหรือไงนะครับ ดู นะครับ ขยับไปเรื่อยๆนะครับ ชมง่ายๆ รูปเกมเหมือนจะง่ายนะครับ แต่ถ้าได้เล่นจริงๆงงๆนะครับ หลายคนงง อืม ครับ สูสีกันครับกระดานนี้ ครับผู้จัดการสาว เป็นแฟนคลับมหาเก้านะครับ เป็น เอฟ ซี ครับที่ดูแลกันมาตลอดนะครับ โอ้โห เธอแลกให้กินได้กินสอง ฆ่าทั้งฮอตด้วยนะ แล้วก็จะเข้าฮอต อืม ด่านนี้สุ่มเสี่ยงต่อการพ่ายแพ้สำหรับผู้จัดการสาวนะครับ แต่ว่าเธอจะมีเทคนิคการแก้ยังไงนะครับ เพื่อไม่ให้พ่ายแพ้ อืม นี่นะครับ เข้าฮอตกินนะครับ เธอต้องขยับหมากเพื่อให้ฮอตกิน นี่ครับ ฮอตกิน แล้วก็ให้กินอีกตัว นะครับ คราวนี้ก็จะ เข้าฮอตนะครับ เข้าฮอตนะครับ ก็ทำให้ หมากมาเสมอกัน นะครับ ก็จะเข้าฮอตเหมือนกันทั้งสอง ก็กระดานนี้ก็คงจะเสมอนะครับ ดูก่อน อืม ครับ กระดานนี้ตัดให้เสมอกันนะครับ แต่สรุปแล้วผู้จัดการสาวชนะ สามศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ